Challenge ของเราในวันนี้ก็คือ ให้คนที่อยู่ข้างๆกันเขียนคำอะไรก็ได้ที่อยู่ใน
ค่ะ
area นี้นะบนหน้าผากของเพื่อนอีกคนหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนคนนั้นพูดคำนั้นออกมา ถือว่าแพ้
ถ้าพูดคำที่อยู่หน้าผากของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่
พี่พอก็ถามทุกคนเลยก็ได้
เนยหิวน้ำไหม ช่วงนี้พี่เนยทำอะไรบ้างอยู่ว่างๆ
เนยกำลังกินอยู่เนยไม่ว่างคุย
กินอะไรเรามาถึงบทลงโทษกันดีกว่านะฮะทุกคนจะต้องม้วนตัวกลิ้งอยู่กับพื้นคนละ3รอบนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา The Sister
The Sister
วันนี้เรายังอยู่ที่เดิมนะครับคือไร่
สมอ
วันนี้เรามาในทีมพยาบาล
อ๋อสวนเหรอ
อุ้ย
หมวกขาว
เห็นไหมเนี่ยหมวก
รักษาโควิดค่ะ
แต่เหมือนอยู่นะ
เหมือนอยู่นะ
เหมือนปะ
วันนี้ทำอะไรอ่ะพี่พอ
วันนี้เราทุกคนอยากชิลก็เลยเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ความลับของแต่ละคนรวมถึงวันนี้มี challenge แกล้งน้องๆเหมือนเดิมด้วยครับ
อะไรอะคะ
เดี๋ยวเรารู้กันไอสิ่งที่ทุกคนคาดอยู่บนหัวนั่นแหละโอเคเอา challenge ของเราในวันนี้ก็คือให้คนที่อยู่ข้างๆกันเขียนคำอะไรก็ได้ที่อยู่ใน
ค่ะ
area นี้นะบนหน้าผากของเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเพื่อนคนนั้นพูดคำนั้นออกมาถือว่าแพ้
ถ้าพูดคำที่อยู่หน้าผากของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
ถ้าพูดคำนั้นถือว่าแพ้เราจะมีบทลงโทษนะครับแต่เรายังไม่บอกว่าคืออะไร
อ่ะอีกแล้
โทษอีกแล้วเหรอ
ว ต้องเป็นน้องก้อยค่ะประจำแน่เลย
ไม่ ใครจะโดน
พร้อมไหม
เกมจะรอดกี่คน
รอดคนเดียว
รอดคนเดียว อ๋อ ก็คือคนที่เหลือคนสุดท้าย ก็คือคนนั้นก็คือรอด
ถูกต้อง
อีก3คนก็ไม่รอด
ไม่รอดโดนโอเคอย่างนั้นตอนนี้นะครับขอให้ทุกคนเขียนคำอะไรก็ได้ที่อยู่ในพื้นที่นี้ให้กับเพื่อน
โอเค เอาปากกามาก่อนขอปากกาก่อน เริ่มก่อน โอ้ยตื่นเต้นว่าจะได้แกล้งคน เริ่มหรือยังคะ
แต่ช่วงระหว่างเริ่มเนี่ยเราก็จะนั่งคุยกันไปด้วยนะครับถึง
แล้วนะ
ค่ะ
แบบเรื่องราวต่างๆของแต่ละคน
โอเคค่ะ พี่พอก็ถามทุกคนเลยก็ได้
เนยหิวน้ำไหม
เดี๋ยวนะ เริ่มหรือยังเนี่ยเริ่มแล้วนะโอเค
เริ่มแล้วไงก็เขียนเสร็จแล้ว
เอาไหมกูกินด้วยเนี่ย
โอเค
ตอนนี้ทั้งสี่คนนี้ระแวงไปหมดเลยแล้วก็ไม่กล้าพูดคำ
ใช่แล้วมา
อยากชิมอ่ะ
ก้อยปอกปะ
ทำไมไม่เอาลูกใหม่ให้น้องก้อยอ่ะ
มา มา
รสชาติเป็นไงอ่ะ
รสชาติเป็นไง
อันเนี้ย
เป็นไงล่ะรสชาติเป็นไง
เดี๋ยวให้มันซิมให้มันซิม
ต้องเสียมังกัน
เอ้า
อันนั้นอะไรอันนั้นคัตเตอร์เหรอ
หืม
เหมือนรู้อ่ะ
มีอะไรไหมอ่ะ มีอะไรไหม
น้องก้อยช่วงนี้มีหนุ่มๆมาจีบไหมครับเป็นไงบ้างความรัก
ก็มีบ้าง
มีหนุ่มๆมาแลกขายขนมจีบกันบ้าง
มีแต่หนูอะชอบไปหาเขา
หวานปะหวานปะ
เอ้า
ช่วงนี้พี่เนยทำอะไรบ้างอยู่ว่างๆ
เนยกำลังกินอยู่เนยไม่ว่างคุย
กินอะไรครับ
กินอะไรอ่ะอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
กินอะไร
บักนาว
ก็ต้องโซม
ละบักนาวจ้ะแสบจ้ะ แสบจ้ะ
คิดว่าผสมเนี่ย
มันผสมแล้วมันเป็นอย่าง
นั่นแหละมันเป็นยังขมบ่
ขมบ่
มันหวานมันหวานสมโอยังไงมันขมสมโอมันหวาน
อะไรนะ
อีหยังนี่
อี
สมโอ
อ๋อ
ฝ่ายปกติเขาใส่อีหยังปาดสมโอ
เอาอีหยัง
บักจกบักจกบักจก
แล้วพี่ฝ้ายโดนมีดบาดพี่ฝ้ายร้องยังไง
อ๋อ
เอ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ตัวโบมีอหย่างเนี่ย
อ่ะแล้วพี่ก้อยพี่ก้อยโดนมีดบาดร้องยังไง
อุ๊ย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 
เดี๋ยวมีดบาดร้องอุ้ยเหรอ
อุ๊ย
ส่วนพี่กล้วยอะครับพี่กล้วยพี่โดนมีดบาดร้องยังไง
อะไรเสียงอะไรนะ
เออเออเออ
โอ๊
เออ
ย
แตก
พี่เนยโดนมีดบาดร้องยังไง
อะไรนี่ก้อย
พี่กล้วยส้มโออร่อยไหม
หวาน
หวานไหม
สีเขียว
หวานมาก
พี่เนย
หวาน
ส้มโอหวานไหม
แสบอยู่
เอาอหย่างบ่
อือหือ
หิวบ่
น้ำเหรอน้ำเหรอน้ำเหรอ รอดเหรอ
ไปแล้วคนเดียว
รอดเหรอ
โดนเรียบร้อยเฉลยของพี่ฝ้ายก็คือคำว่าน้ำนะครับ
โอ้ยผมอ่ะ เป็นสำหรับง่วอยู่บอกสาวไม่เธอนั้น
กินบ่
เป็น
กินนี่ยังนี่
ผสมโอ
ระหว่างเปรี้ยวจัดกับหวานเจี๊ยบชอบอันไหนมากกว่ากัน
รู้แล้วว่าคำอะไรอยู่บนหัวกู ชอบกินเผ็ด
เฮ้ยเผ็ดนี่ไม่มีรสหวานหรือเป็นรสเปรี้ยวเลยนะจะชอบเหรอ
ชอบก็เลยเป็นคนเผ็ดเผ็ด
ไปเอากระดาษมาเขียนคำใหม่ดีกว่าฝ้ายเป็นคนเขียนหรือฝ้ายเป็นคนเขียนเอง
เอาไหม
เออเอามา
เพราะเหมือนพี่เนยจะรู้
ได้ทุกคนรู้หมดแล้วมาเปลี่ยน
ไม่
ก็ยังไม่รู้นะ
สามคนเลยไม่เปลี่ยนสามคนเลยเดี๋ยวฝ้ายเป็นคนเขียนเอง
แต่ก็ยังไม่รู้
ค่ะเหมือนว่าทั้ง3คนนะคะเขาจะรู้คำตอบว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย่ไงเดี๋ยวมันไม่สนุกฝ้ายก็เลยจะมาเขียนบนหน้าผากของทุกคนทั้ง3คนนะคะเพราะว่าฝ้ายสามารถเขียนได้ถือว่าฝ้ายแพ้ไปแล้วนะคะเพราะว่าหนึ่งให้พี่พอเป็นคนส่งดีกว่าตามนี้นะพี่พอเพราะว่าเราทีมเดียวกันแล้วนะ
ใช
หอหีบ
เหมือนแค่
สระอี
อะไรอย่าง
อันนี้นะคะก็คือสมมุติว่ามันบอกเป็นภาษาอีสานเราก็จะตัดเป็นแพ้เลยนะคะเพราะว่ามันเป็นคำที่ได้ทั้งอีสานได้ทั้งอันนี้
เริ่ม
มือไปใส่ดีกลับไปนี่เขาต้องไปปาร์ตี้
หมูกระทะ
ใช่
บอ
หิวไหม
เอา
หมูกระทะตอนเนาะ
หมูกระทะกับหมูกระทะ
จิ้มจุ่มไปสั่น
กลับไปเดี๋ยวพี่พอปาร์ตี้ด้วยกันไหมคะหรือว่ายังไงเนาะ
ได้ครับ หิวอยู่เหมือนกันหิวอยู่เหมือนกันอยาก
เนาะ
เพราะว่าฝ้ายได้ยินพี่พอพูดแว่วๆว่าทำโทษก็คือต้องกิ้งใช่ไหมคะพี่พอ
ใช่ครับ เอาแถวๆนี้แหละ
กินได้ไม่เป็นไรไม่กลัว
ไม่ค่ะ
ไม่แต่ว่าตรงนี้มันมีพวกกิ่งไม้มีหินมีอะไร
มีหญ้าใช่ไหมหรือว่าเรา
เออ
ตรงนู้นมันจะมี
จะกิ้งลงน้ำเรากิ้งลงน้ำไหมเอาไหม
มันจะเปียกนะ
ได้หมดแหละเนยได้หมดแหละ
เอาก้อยแพ้แล้วรอบหนึ่ง
ให้พูดปลาแพ้ไม่ให้พูดคำว่านี่ด้วยอย่างแบบอันนี้คืออะไรอันนี้อันนี้อันนี้อย่างเงี้ยไม่เอา
เอาใบไม้หลบหน่อยเอาใบไม้ออก
อันนี้เหรอ
อันนี้เหรอมันแง่
ไม่สวยเหรอโฟกัสเหรอ
อันนี้
ใช่กล้วยพี่กล้วยเอาของพี่กล้วยข้างหลังอะ
เล็บออกหน่อยมัน
เออ
อ๋อ
โดนกล้อง
ได้ยัง
ได้เหรอ
เออนั่นแหละเอา
อ้าว
พี่เนยด้วย
ใบนั้นอ่ะใบนั้น
ใบนั้นแหละ
ได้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 
เบิดแล้วมันบ่มาแล้ว
ทับยาจนยาตายแล้วเนี่ย
โอ้ยบอกเอาออกกันสั่น
ได้สวยไหม
เจอบอก
ก็ได้อยู่
มันเจ็บตัว
มันเจ็บยัง
เจ็บขา
เออผู้ใดบอก
กะสิคันคายตัว
คันคายเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะหญ้า
ว่าเป็นเพราะหินบ่
หินน้ำ ใบไม้พร้อมใบไม้พร้อมใบไม้พร้อม
คือแบบ เรียบร้อย
เธอ
เราเป็นเพื่อนกัน
ก็ต้องไม่แพ้
อืม
เนยก็ไม่แพ้เนยจะครองแชมป์
มาคุยกันหน่อยดีกว่าในสี่สาวเราเนี่ยนะเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆไหมที่แบบผู้ชายเขาเข้ามาจีบแล้วแบบเฮ้ยมีความรู้สึกว่าไอ้บ้านี่จีบกูได้แปลกที่สุดเลย
อ่ะฮะ เอาเรื่องก่อน
จีบแปลกเหรอ
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์ตาม
อันนั้นมิจฉาชีพแล้วนั่นน่ะ
ลงตัวเองว่าเขามาจีบเลยเนี่ยเขาจีบมาปล้น เขามาปล้นลูกสาว
เขามาส่งเหรอ
ลูกสาวเขามาปล้นหนู
นึกว่าเขามาจีบ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็มาเทียบอย่างเงี้ยมาเทียบข้างๆอย่างเงี้ย
เออ
อ่าฮะแล้ว
หนูก็กลัวแล้วก็คิดว่าเขาจีบ
แต่จริงๆแล้วเขา
มาป่นคือเขา
สรุปเอาอะไรให้เขาไป
ไม่มีเลย
ไม่เอาความสาวความสวยให้เขาไปอ่ะ
แค่ความสวยพอได้อยู่นะ
ไม่เหลือแล้ว แต่ความสาวไม่เหลือ
ก็เอาให้เขาเลียสักฟอดสองฟอดหน่อยสิ
โอ้ ยเดี๋ยวเขาจะติดใจนะ
พี่เนยผู้ชายที่เคยมาจีบเราแปลกที่สุดเลยใช้เทคนิคแปลกที่สุดเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ไม่เคยมีใครมาจีบแปลกๆนะ
มีไหมแปลกที่สุด
ไม่มีอ่ะไอเนี้ยสมมติว่าเอาแบบว่าถ้าจีบแบบไม่แปลกไปเดทในกองฟาง
อีควายเนี่ยเขานัดสีแล้ว
ถ้ากองฟางเนี่ยไม่ใช่จีบแล้วนะ
เขานัดแล้ว
ถ้าไปทำอะไร
นัดสี่นัดสี่
ส่วนพี่กล้วยอะครับมีไหมแบบผู้ชายแบบใช้เทคนิคแปลกๆมาจีบเรา
ไม่มีที่เข้ามาแปลกๆมีแต่แบบ
มีแต่กล้วยแปลกเอง
ใช่ไม่ใช่แต่ถ้าแบบว่าเข้ามาหวัง แปลกๆอะเยอะ
เราก็หวังเหมือนกันก็บอกเขาไป
จริงๆส่วนมาก ผู้ชายที่เข้ามาหาเราอ่ะเขาไม่ได้ต้องการเหมือนกับเข้ามาเป็นแฟนจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ส่วนมากเขาต้องการหวังผลอย่างอื่นกัน
อ่า
หวังอะไร
เอาฟัง
วังสี
ก็นั่งทับอะไรอ่ะอย่างอ่ะ
กิ่งไม้หรือเปล่ามีไหมมีไหมกิ่งไม้อ่ะ
แง่เธอเนาะ
เฮ้ยอย่าทับหญ้าอย่าทับหญ้า
ต้นไม้ต้นไม้บ่สีอย่าง
สีเขียว
สี
เอาไหม
ไม่แต่กล้วยไปทับหญ้าเขาจริงๆน่ะ
กล้วยนางอยู่นี่
ก้อยไปทับหญ้าเขาน่ะ
บอก
มีหญ้าป่ะน่ะ
อยู่ในนี่อยู่ในนี่
มีอยู่ในนี่ หญ้าภูมิใหญ่อยู่ในนี่
ไม่
ให้เลือกระหว่างนั่งทับหินต้นหญ้ากับกิ่งไม้อยากนั่งทับอันไหนมากที่สุด
กิ่งไม้
อยากนั่งทับกิ่งไม้
ทำไม
เพราะ
มันนิ่ม
ไม่เลือกนั่งทับต้นหญ้าเพราะมันง่ายสุด
มันอ่อนนั่งทับแบบว่ามีแห้ง
มันไม่มีอะไรทิ่มนะ
ต้องนั่งทับแข็ง
อะไรไม่มีอะไรแข็งนะ
ต้นหญ้ามันไม่แข็ง
ใบไม้ใบไม้
ใบไม้ไม่แข็ง
ใช่
ไม่ถามว่าทำไมถึงไม่เลือกนั่งทับต้นหญ้า
ไม่เอามันอ่อนมันอ่อนเนาะ
มันอ่อนชอบกิ่งไม้
ไม่กิ่งไม้ก็ไม่ชอบชอบหำมันแข็งดี
ชอบกิ่งไม้ บางทีมันก็ไม่แข็ง
เลือกนั่งทับต้นหญ้าก็เพราะมันนิ่มสบายดีไงจะไปนั่งทับอันอื่นทำไม
เพราะว่า มันไม่แทงต้น
ใช่
เราทำไมถึงไม่เลือกนั่งทับกิ่งไม้เพราะอะไร
เพราะกิ่งไม้กิ่งไม้กิ่งไม้มัน
โดนแล้ว
มอบรางวัลให้แก่น้องก้อ
ได้ชนะเขาสักที แพ้ทุก EP เลย และแล้ว challenge เราก็สำเร็จนะฮะที่อยู่รอบเป็นคนสุดท้ายนั่นก็คือน้อง
ใช้เวลาทั้งหมดไปประมาณ
3 ชั่วโมง
ถึงเวลาทำโทษแล้ว
บทลงโทษของคนที่แพ้นะครับ ก็คือเราจะให้คุณไปกลิ้งคลุกดิน ม้วนตัวเองทั้งหมด 5 รอบ
5 รอบเลยเหรอคะ
5 รอบเลย
เขาเก่งไปเนี่ย
ต่อยังไง
ต่อให้เหลือ7เหรอ
ต่อลดลงในขณะมึงซื้อเสื้อผ้ามึงยังต่อเลย อันนี้มึงก็ช่วยกันต่อหน่อยดิ
ให้เหลือคนละ3 รอบก็พอ
3 รอบเหรอ
3 รอบนะ ลดแล้วนะ
3 รอบเดี๋ยวมันไม่คูลอ่ะมันไม่ใช่เรา
เอาไป10ไป
5พอมันไม่คูลอ่ะมันไม่คูลอ่ะ
เอาไงพี่พอ5หรือว่า10คะ
3 รอบก็พอ
จริงๆให้ทำ10 รอบอ่ะเนยก็ทำได้แต่พอว่าแค่3ก็
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษกันว่าแต่ละคนจะทุลักทุเลขนาดไหนนะครับ เรามาถึงบทลงโทษกันดีกว่านะฮะ ทุกคนจะต้องม้วนตัวกลิ้งอยู่กับพื้นคนละ3 รอบนะครับ
อันนี้กลิ้งคนละครั้งหรือว่ายังไงคะพี่พอ
คนละครั้งครับผม
อุ้ยพี่พอแต่ฝ้ายว่ามันไม่คูลอ่ะมันไม่ปังอ่ะเพื่อความปังฝ้ายขอแบบกลิ้งพร้อมกันทั้ง3คนเลยได้ไหมคะ
ได้จัดให้
3 คน3 รอบเหรอ
ใช่ไงแต่เฮ้ย
นู่นมานี่เลยจริงๆ
ถ้ามึงจะเอาอย่างนั้นถ้ามึงจะเอาความคูลนะไม่ต้อง3แล้วทีเนี้ย
เอาเท่าไหร่ดี
ชอบความคูลใช่ไหม
ใช่
เอาระยะทางเลยเอากี่รอบก็ช่างอ่ะ3คนเนี่ยอ่ะ
อย่างนั้นก้อยต้องกลิ้งด้วยนะ
ก้อยไม่คูลอ่ะ
งั้นเรามาเริ่มเลยนะ
อันนี้เดี๋ยวไม่มีแพ้ไม่มีชนะ
ไม่มีแพ้ไม่มีชนะ
ไม่มีชนะใช่ไหม
ใช่
แกเข้าไปให้ถึงเส้น
ใช่
1 2 3ม้วนมา เดี๋ยวทำไมมาทางนั้น
โอ้ยเสียหัก ฝ้ายว่ามันไม่คูลอ่ะมันไม่ปังอ่ะ โอ้ตายตายพี่ดี
จริงๆให้ทำ10 รอบอ่ะเนยก็ทำได้มันไม่คูลอ่ะมันไม่คูลอ่ะ
โอ้ตายตายตายโอ้ยโอ้ยวินเนอร์วิน
วิน
เฮ้ย คนแก่ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ถึง3 รอบเลย
โอ้ยมึงอยู่
อยู่ฝั่งนู้น
มาได้ยังไงเอาล่ะกูก็ไม่รู้
โอ้ย
อยู่คนที่3ไปอยู่คนที่1แล้วมึงมาอยู่คนที่1ได้
เรากูมาอยู่ตรงนี้ได้จังไหนวะ
อยู่นู่นได้
สรุป challenge การโดนทำโทษเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยรู้สึกยังไงบ้างครับ
จะอ้วกแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วคันค่ายมาแล้วอยากอาบน้ำ
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่เนย
คันคายหมดเลย
ล่ะครับ
รู้สึกวินค่ะรู้สึกวินค่ะ
รู้สึกวินค่ะ
ที่ห้า วินมากเลยค่ะที่ห้า โอเคค่ะสำหรับพวกเราทั้ง4คนนะคะก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ช่องอะไรนะคะ
The Sister สำหรับ EP นี้พวกเราทั้ง4คนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เหมือนคนตอแหลเลย
ดูตอแหล เหมือนคนตอแหลเลยเหมือนแบบ
ไม่มีความเรียวเลย
ขั้นต่อ
ขั้นใสถ่ายขั้นใส
แค่นี้ อ่ะ